สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับผมลำนี้นะครับ มาชมกันครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมของแต่งภายในนะครับพวงมาลัยเบาะหนึ่งคู่หัวเกียร์วัดบูททั่วไปครับผมซิ่งนะครับผม เบาะแคปอยู่ครบนะครับผม สภาพก็ประมาณนี้นะครับ มาดูทรงครับผม ทรงหล่อๆนะครับขี่ใช้งานนะครับผม ล้อใหม่ยางใหม่นะครับสภาพยังไม่ใหม่อยู่นะครับขอบแปดนะครับกระจกครับสแควร์นะครับผม อ่าครับรถแท้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นสองพันแปดนะครับเทอร์โบเศษโอ้โหโหใหญ่นะครับตืดๆนะครับ เกียร์คอมนะครับอันนี้ ตืดๆเลยนะครับเกียร์คอมแล้วนะครับคลัตช์ทองแดงไม่แข็งมากนะครับ ส่วนท้ายคอมนะครับขับลื่นๆนะครับผม สีสันประมาณนี้นะครับฝาสี่หกหกนะครับ อ่า ราคาเบาๆครับวันนี้ใครหาใช้งานนะครับ ดูนะครับ ราคานะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบริการส่งถึงบ้านนะครับผม สวยๆนะครับราคาเบาๆครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับผม รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ โอนไม่ได้คืนเต็มจำนวนนะครับผมคันนี้ เครื่อง สองพันแปด นะครับหัวฉีดเกียร์คอมเฟืองท้ายคอมนะครับเทอร์โบโฮเซตนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกครับหนึ่งสามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับขับทางไกลได้ปกตินะครับผม มองเครื่องโล่งๆประมาณนี้เลยนะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับบริการส่งถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณครับ